สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งลูกกระต่ายเนาะครับ ตอนนี้คลอดแล้วนะครับ สิเป็นลูกกระต่ายนิวซีแลนด์ไวท์เนาะครับ พ่อสิเป็นกระต่ายสีป่าพื้นเมืองเนาะครับ คลอดคอกนี้คลอดทั้งหมด 10 ตัวเนาะครับ เป็นสีป่า 9 ตัว แล้วก็มีสีดำล้วนเนาะครับ สีดำล้วน แต่ว่าจมูกนี่สิติดขาวหน่อยหนึ่งเนาะครับ ตัวหนึ่งเป็น 10 ตัวเนาะครับ พ่อสิเป็นพื้นเมืองสีป่าเนาะครับ ภาพสิบ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับ เพราะอยู่ข้างในคอกมันสิมืดแหน่จักหน่อยครับ พามาอัปเดตครับ คลอดวันที่ 28 พฤษภาเนาะครับ มื้อนี้วันที่ 11 มิถุนาเนาะครับ ได้ 10 กว่ามื้อครับ แข็งแรงดีทุกตัวเนาะครับ รอดทุกตัวเนาะครับ ลูกดกขนาดครับ เป็นกระต่ายนิวซีแลนด์ไวท์นำเข้าจากมาเลเซียเนาะครับ เป็นกระต่ายที่ผมนำเข้ามาชุดแรกเนาะครับ เอามาผสมกับพื้นเมืองสีป่าที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งครับ ที่เอามาใส่คอกรวมไว้ครับ ตัวนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าคลอดแล้วทั้งหมด 10 ตัวเนาะครับ เป็นกระต่ายคอกแรก ชุดแรกเนาะครับ ตัวนี้ก็ <laughs> บ่ทันได้ขายเด้อครับผม ลูกค้าหลายๆคนเนาะครับ พี่ๆน้องๆ บ่แม่นลูกค้าหรอก พี่ๆน้องๆหลายๆคนถามเข้ามาว่าขายบ่ ขายบ่ มีลูกยัง จั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกเนาะครับ ผมสิเก็บไว้เบิ่งพัฒนาการของมันครับ เพราะว่าผมสิเฮ็ดเป็นฟาร์มกระต่ายเนาะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงเนาะครับ ผมก็บ่ทันรู้จักว่ามันเป็นแบบใดเนาะครับ ผมก็สิเอาไว้ถ้าคัดพันธุ์ เพื่อที่สิขยายต่อไปเนาะครับ แต่ว่ากระต่ายผมผสมไว้หลายอยู่ครับ หลายแม่อยู่ครับ ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับว่าออกจากโตแบบใดแบบใดเนาะครับ อันนี้เป็นกระต่ายปล่อยเลี้ยงรวมเนาะครับ ก็สิได้ 10 โตครับ สีก็สิเป็นสีป่าทั้งหมดเนาะครับ เพราะว่ากระต่ายพื้นเมืองชุดนี้ที่ผมได้มานำเพิ่นนี่ เพิ่นว่ามันเป็นกระต่ายที่ส่งลูกได้คือพ่อเกือบ 100% เนาะครับ เอามากะแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะครับ ชุดนี้ก็คือพ่อ 9 โตเนาะครับ แต่ว่าสีดำนี่ผมก็บ่ทันได้ถามเพิ่นเนาะครับว่ามีพ่อแม่เป็นกระต่ายดำบ่ มีสายมาจากกระต่ายดำบ่เนาะครับ พ่อของเพิ่นก็มีกระต่ายดำภูพานนำเนาะครับ เพิ่นที่ผมสั่งมานำเพิ่นเนาะครับ จากภูตะวันฟาร์มเนาะครับ พ่อตัวนี้ พ่อเป็นสีป่าเนาะครับ เป็นกระต่ายพื้นเมืองสีป่า มีแต่ตัวอ้วนๆเนาะครับ แม่นี่เลี้ยงลูกดีครับ นี่ครับ 10 ตัวลูกดกพร้อม คันมันคลอดพร้อมกันหลายๆแม่ผมก็สิฝากอยู่ดอกครับ หรือต้นมันเลี้ยงลูกหลายนี่ครับ ทั้งหมด 10 ตัว อาจสิบ่ค่อยชัดเด้อครับพี่น้อง เอามาให้เบิ่งครับ อิฐผมก็สิก่อง่ายๆจังซี่แหละครับ นี่ครับ ข้างหน้าก่อกันหนึ่ง ไอ้ก้อนหนึ่ง แล้วก็ด้านข้างก่อสองครับ แล้วก็ด้านข้างเทิงกับเสียวๆแป้นกาดไว้จังซี่ครับ ให้เบิ่งคอก ช่องหนึ่งผมก็ คอกหนึ่งผมก็สิเฮ็ดไว้สามช่องครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ อันนี้จักตัวใดบุมากัดขนไว้นี่ครับนี่ แล้วบ่มีลูกหรอกครับ มากัดขนไว้ซื่อๆ หรือว่าเป็นชุดแรกก็บ่จักที่เพิ่นกัดขนไว้ แล้วเพิ่นบ่คลอดช่องนั้น มาคลอดช่องนี้ก็บ่ฮู้คือกัน ก็รอเบิ่งพัฒนาการของมันเนาะครับ มันสิเป็นแนวใดครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่เนาะครับ หัดเลี้ยง ผมก็อยากเฮ็ดฟาร์มในอนาคตครับ แต่ที่ผมบอกให้ฟังว่าผมสิเฮ็ดเป็นกระต่ายพื้นเมืองสีป่านะครับ เฮ็ดเป็นกระต่ายเนื้อเนาะครับ ว่าแนวทางสิออกมาเป็นแบบใด ผมก็สิคัดพันธุ์ครับ ตอนนี้ผมก็บ่ทันได้มีแบ่งเด้อครับ รอให้ชุดหลังๆคลอดมาก็อาจสิแบ่งครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นกระต่ายชุดแรก ผมก็อยากทดลองเลี้ยงเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด น้ำหนักสิเป็นแบบใดเนาะครับ บ่แม่นว่าสิขายสุ่มสี่สุ่มห้าเลย <laughs> ผมก็สิคัดพันธุ์ครับ เพราะว่าผมต้องการให้มันโตใหญ่ขึ้นเนาะครับ พอกระต่ายของผมที่ผมเอามา ของที่ผมเป็นพื้นเมืองสีป่ามัน 2 โลกว่าเนาะครับ ผมก็อยากได้ให้มันจักเกือบๆ 3 โลครับ ผมก็เลยเอามาใส่นิวไว้ครับ สิเฮ็ดเป็นพื้นเมืองสีป่าคือเก่าแหละครับ แต่ว่าอยากให้โครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็น้ำหนักที่ใหญ่ขึ้นเนาะครับ ผมก็เลยเอามาใส่นิวซีแลนด์ไว้ เพิ่นแนะนำมาเนาะครับ ว่าให้เอาใส่นิวซีแลนด์แม่นำเข้าเนาะครับ ก็รอเบิ่งว่าชุดนี้พัฒนาการสิเป็นแบบใด สิน้ำหนักดีบ่ สิโตใหญ่โตยาวบ่ครับ สิคุ้นบ่ สิแคะบ่เนาะครับ เพราะว่าลักษณะพันธุ์ที่ดีกระต่ายมันต้องบ่กัดเนาะครับ กระต่ายมันต้องบ่แคะเนาะครับ ถ้ากระต่ายฮ้ายปึ๊บ เฮาก็บ่เอาเนาะครับ เฮาก็สิคัดออก ตัวผู้ผมก็สิคัดออกอยู่ครับ ตัวผู้ผมสิเอาแต่ตัวแม่ล่ะครับไว้ ตัวผู้ผมก็สิลองกระต่ายเนื้อคือกันครับ ผมก็อยากลิ้มลองรสชาติเนาะครับ เลี้ยงเองก็อยากกินเองแหละครับ บางคนเพิ่นก็สิด่ามา <laughs> เลี้ยงกระต่าย กระต่ายตัวนี้เป็นกระต่ายเนื้อเด้อครับพี่น้อง กระต่ายเนื้อก็เลี้ยงไว้ถ้ากินนั่นแหละ เว้าง่ายๆ คือหมูคือไก่คือปลาคือกบนั่นล่ะ เฮาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เฮาก็กินเนาะครับ แต่งัวก็ยังฆ่ากิน เวลามีการมีงานก็ฆ่างัวฆ่าหมูกินคือกันครับ กระต่ายก็คือกันครับ คือเป็ดคือไก่นั่นล่ะ ผู้ลางคนก็ดราม่าเนาะครับ ว่าบ่มีหยังกินแล้วบ่ไปกินกระต่าย อันนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับ เป็นกระต่ายเนื้อครับ เฮาก็เลี้ยงไว้ถ้ากินเนาะครับ แล้วก็ผมก็รอชุดภูพานเนาะครับ ภูพานเลือดร้อย ตอนนี้ผมก็กำลังเลี้ยงครับ ผมก็มีนำเพิ่นคือกัน แต่ว่าบ่หลายดอกครับ รอพัฒนาไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นมือใหม่เนาะครับ ถ้าเป็นตัวผู้ชุดนี้ครับ เป็นโครงสร้างใหญ่ๆเนาะครับ ผมว่าผมสิเก็บชุดนี้ไว้อยู่ครับ ประมาณตัวหนึ่งหรือว่าสองตัวเนาะครับ ผมก็สิเอาโครงสร้างใหญ่ๆไว้ถ้าผสมในรอบต่อไปเนาะครับ แล้วก็ตัวแม่นี่ก็สิเอาไว้เฮ็ดสายครับ อยากได้ตัวใหญ่พัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นครับ เป็นกระต่ายเนื้อสีป่าที่ตัวใหญ่ขึ้นเนาะครับ ตัวนี้พ่อเพิ่นนี่ทนโรคครับ แล้วก็กินง่ายอยู่ง่ายเนาะครับ ผมก็จับใส่นิวซีแลนด์ไว้ ซึ่งให้ลูกดกเลี้ยงลูกง่ายเนาะครับ เลี้ยงลูกเก่งเนาะครับ ก็รอเบิ่งวิวัฒนาการของเพิ่นว่าสิใหญ่บ่ แต่ว่าผมแปลกใจที่ว่านี่ครับ <laughs> กระต่ายดำ กระต่ายดำสอดมาตัวหนึ่ง ว่าแต่สิออกขาว บ่ออกขาวจักตัวเลย แสดงว่าพ่อนี่เลือดเข้มข้นแฮง ทั้งหมด 10 ตัวครับ ผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่าชุดนี้ ตัวนี้นี่ กระต่ายนี่พ่อนี่ตายแล้วเด้ครับ พ่อนี่บ่แน่ใจว่าเป็นหยังตายเนาะครับ คอกนี่ คอกฝั่งซ้ายนี่ ฝั่งซ้ายนี่ชื่อบักขุนทึงเนาะครับ แต่ว่าคอกขวานี่ชื่อบักขุนเทือง บักขุนเทืองนี่สิยังอยู่เนาะครับ แต่ว่าบักขุนทึงนี่ตายแล้ว บ่แน่ใจว่าเป็นหยังเนาะครับ แม่ผมว่ามันตายเนาะครับ แต่ว่ามันก็ทิ้งลูกไว้อยู่ครับ ชุดนี้ <laughs> ทิ้งลูกไว้ 10 ตัว แล้วก็มีตัวท้องไว้อีกสองตัวเนาะครับ บักขุนทึง แต่ว่าบักขุนเทืองก็คลอดแล้วครับ แม่นั่นได้ตัวเดียวเนาะครับ ผมสิพามาเบิ่งเลยก็ได้ครับ อันนี้เนาะครับ แม่เพิ่นกัดขนจนว่าบ่ยั้งเนาะครับ เลี้ยงลูกเก่งจนว่าเจ้าของจ่อย นี่ครับ ผมสิพามาเบิ่งชุดนี้ เข้ายากแหน่จักหน่อยครับ บักขุนเทืองตัวนี้ นี่ครับ บักขุนเทืองยังอยู่ แต่ว่าบักขุนทึงนี่ตาย แต่ว่าถิ่มลูกไว้ แล้วก็ถิ่มแม่ท้องไว้อยู่ครับ นี่ครับ ชุดนี้ลูกบักขุนเทืองครับ ได้ลูกตัวเดียว ลูกโทนครับ ท่อนี่ฝั่งนี้ผมก็สิใส่ไว้จั่งซี้คือกันครับ นี่ครับ กันไว้ทั้งสองฝั่งเนาะครับ แต่ว่าบักขุนเทืองนี่ส่งลูก สีบ่เป็นสีป่าเลยครับ มันสิออกสีจืดๆ แหน่จักหน่อย นี่ครับ บ่ค่อยชัดปานใดเด้อครับ ป่าอยู่แต่ว่าป่าบ่เข้มครับ ได้ลูกตัวเดียว ลูกโทน แม่บักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าออกลูกตัวเดียว หรือว่าสิออกหลายโตก็บ่จัก เพราะว่ามันคลอดข้างนอก แม่ผมลาวว่า ลาวเก็บเข้ามาเนาะครับ ลาวเห็นตัวเดียว ลาวเก็บเข้ามาตัวเดียว มันใหญ่ คลอดพร้อมกันกับซุม 10 ตัวเด้ครับ คลอดมื้อเดียวกันวันที่ 28 ครับ แต่ว่าตัวนี้มันตัวเดียวเนาะครับ มันก็เลยใหญ่กว่า นี่ครับ แม่กับพ่อ ขุนเทืองส่งลูก สีบ่ค่อยชัดปานใด สีบ่ค่อยออกป่าร้อย สีบ่ค่อยออกสีป่าเต็มร้อยปานใดครับ สีออกจืดๆ แหน่จักหน่อย แต่ก็แข็งแรงดีครับ ตัวเดียวนี่แม่เพิ่นกับพ่อเพิ่น ตัวนี้ก็ท้องไว้อยู่ครับ จักสิออกยามใด จักท้องคือบ่ท้องแล้วก็เว้าไปซื่อแล้วมันอยู่นำกันเนาะ เลี้ยงรวม แต่ว่าสีป่าชุดนั้น 10 ตัวก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ เลี้ยงรวมไว้ ก็รอติดตามเนาะครับ ว่าสิออกมาในลักษณะใดเนาะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นออกตัวเดียวนี่ครับ สังเกตเบิ่งแม่กับพ่อ แม่สิตัวใหญ่เด้อครับ แม่ 3 โลกว่า 3 โล 5 แต่ว่าพ่อนี่ <laughs> 2 โลกว่าครับ บ่ถึง 3 โล ประมาณ 2 โล 5 2 โล 2 โล 3 นี่แหละครับ 2 โล 3 ถึง 2 โล 5 ประมาณนี้ครับ ผมอยากได้อย่างขี้ร้ายก็จักเพิ่มมาอีกจัก 2-3 ขีดเนาะครับ ลูกมันที่สิเฮ็ดเป็นพันธุ์ต่อไปครับ แต่ว่าลักษณะเด่นเพิ่นนี่สีเพิ่นสีงามเนาะครับ สังเกตเบิ่งสิคือกระต่ายป่าเลยครับ ตัวนี้เป็นกระต่ายพื้นเมืองสีป่าเนาะครับ นำเข้าจากภูตะวันฟาร์ม ผมบ่ได้อยู่เดือนหนึ่งครับ แม่ผมเพิ่นว่าช่องแรกนะครับ คอกฝั่งซ้ายนะครับ บักขุนทึงครับ เสีย มันตาย จักมันเป็นหยังลาวว่า สงสัยมันเป็นหวัดเป็นหยังมั้ง หว่างช่วงฝนตกเร่งๆ ครับ ลาวก็บ่ฮู้เบิ่งปานใดเนาะครับ มันตาย